สวรรค์ก็เคยไปมาแล้วนะแล้วนรกจะเป็นยังไงนะวะ ได้ยินแต่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเอาไว้ตัวเราก็ไม่เคยเห็นว่านรกจริงเป็นยังไง <coughs> จนมาถึงที่ <coughs> อยู่ทับนมผานะ มาอยู่ทับนมผา วันนั้นก็ นั่งภาวนาไปเหมือนเดิม ความรู้ปรากฏขึ้นมาให้เรารู้ว่า ครั้งหนึ่งนะ ครั้งหนึ่งเราเคยตกนรกนะ แต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ชื่อนะเราไม่รู้ชื่อมันนะนรกหลุมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นกรรมหนักมากนะ แต่ไม่ใช่อนันตริยกรรม แต่เป็นกรรมหนักมาก กรรม ไล่ตั้งแต่ แบบ <coughs> ท่านแบบกล่าวร้ายพ่อแม่ยุยงสงฆ์พวกเนี้ยกล่าวร้ายพระอรหันต์พวกนี้เนี่ย กรรมพวกนี้คือกรรมหนักนะยุยงสงฆ์พวกเนี้ย <coughs> ถึงจะไม่แตกกันแต่แค่กล่าวร้ายนะ กล่าวร้ายพ่อแม่ทำให้พ่อแม่เสียใจถึงขนาดตีแม่นี่ก็ใช่นะ ตีด้วยความโมโหแบบว่าไม่ใช่ว่าตีเพราะมีความรักใคร่นะคนละอย่างกันนะ ถึงท่านจะไม่จีบมากอะไรพวกนี้ใช่หมดเลย ลงนรกหลุมนี้ทั้งนั้นนะ แต่เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเราไม่รู้สาเหตุว่าเป็นกรรมอะไร แต่เราตกนรกอยู่ที่นั่น นับไม่ได้ว่า เป็นกับเป็นการนับไม่ได้นะแต่นานมากนานสุดๆเลย นานจนนับไม่ได้คือข้างล่างเนี่ย ไม่มีก้นหลุมนะ น้ำเหมือนน้ำ น้ำลาวาแดงๆนะ น้ำเป็นน้ำสีแดงๆเป็นลาวา เราอยู่ท่ามกลางเราอยู่น่าจะกลางๆหลุมนะเพราะว่าเราไม่เห็นก้นนรกเราไม่เห็นปากบ่อ คือเราพยายามปีนขึ้นมานะคือมัน มันเจ็บปวด ทุกอนูขุมขนเลยนะ เหมือนกับว่าเรามีร่างกายอยู่นะในตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริง มันไม่ใช่แค่มีแค่จิตอย่างเดียวนะ มันเหมือนกับว่าเรามีร่างกายอย่างอยู่อย่างเงี้ย ธรรมดาอย่างเงี้ย คล้ายกับว่ามันสร้างขึ้นมาเองของมันนะเพื่อที่จะให้เรารับกรรมนะ มันเป็นอย่างนั้น เราก็พยายามปีนป่ายปีนป่ายขึ้นมาปีนป่ายขึ้นมาได้ไม่ ข้ามได้ไม่กี่คนหรอกคนสองคนหรอกเขาก็ถีบหัวลงมาถีบหัวตกเลือกกว่าเดิมอยู่นะ พัดท่าเสียจังหวะนะในขณะที่เราปีนท่าเสียจังหวะล้มลงมาจะมีคนซ้ำต่อนะ เพราะว่าต่างคนต่างจะปีนขึ้นมา คนมันเยอะนะสัตว์นรกมันเยอะ ลองคิดดูอ่ะ <coughs> ถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนข้าวสารในถังนะ แน่นอย่างนั้นนะ แทบจะไม่มีช่องให้กันเลยนะ <coughs> ไม่มีช่องให้กันมันเยอะมาก <coughs> นรก พอเราล้ม <coughs> พอเราล้มเนี่ย ล้มลงไปเนี่ยปุ๊บ คนหนึ่งก็จับเราดึงลงอีกเพื่อที่เขาจะปีนขึ้นไป บางคนก็พอลงไปข้างล่างปุ๊บจังหวะตีเขาเหยียบตีเขาเหยียบหน้าเราขึ้นไปอีกนะ เราตกลงไปตกลงไปตกลงไปกว่าจะขึ้นมาได้ก็ปีนป่ายอยู่งั้นนะ เราเห็นโอ้เราสลดสังเวชใจตัวเองจริงว่าเฮ้ยทำไมถ้าคนมาเห็นอย่างนี้คนคงจะกลัวนรกมากนะ มันไม่มีวันที่จะ หยุดทรมานแม้แต่ กระพริบตาก็ไม่มีนะทรมานตลอดเวลาคล้ายกับว่าตึงอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเลย ตึงนี่ไม่เคยหยุดนะคล้ายกับว่าเราผูกเชือกตึงๆเอาไว้ไงไม่มีหย่อน เวทนาตัวนี้ปวดแสบอย่างเงี้ยไม่มีหย่อนอยู่อย่างนั้นนะ หลายกับหลายกันอยู่นะ มันที่ขั้นพูดก็ว่าเป็นกับเป็นกันมันนับไม่ได้จริงนะ มันไม่มีเวลามันไม่มีแจ้งไม่มีมืดอยู่ในนั้นนะ ไม่มีตะวันให้เราเห็นมันมีแต่น้ำแดงๆที่เราตกอยู่ในบ่อบ่อเป็นหลุมเป็นหลุมนะมีแต่บ่อเป็นหลุมเป็นคล้ายกับว่าเป็นหลุมใหญ่ๆสุดลูกหูลูกตานะ มันไม่เหมือนในภาพที่มีกระทะแล้วก็มีไฟจุดข้างล่างมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ส่วนมากสัตว์นรกจะบ่นอยู่คำเดียวนะ ต่อไปจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะ คือไปตกนรกเราถึงรู้สึกตัว ตกนรกไปเรียบร้อยแล้วนะมันถึงรู้สึกตัวว่ามันทำผิดพลาดมา หลวงตาท่านก็บอกอยู่ว่า ถ้าเราสอนไม่ได้ก็ปล่อยให้นรกสอนมันเอาเองแล้วกันหลวงตาท่านชอบพูดคำนี้บ่อยๆนะ